สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับที่ชื่นชอบกัน ตกปูหาปลาครับผมพี่น้อง พบพ้อกันน้าถ่ายเหมือนเดิมครับผม มื้อนี้น้าถ่ายพามาเบิ่ง ต้นสลอดใบสลอดครับผมหรือว่าใบหนอดครับพี่น้อง หลายท่านอาจจะยังบ่ฮู้จักเนาะครับเนาะ เพิ่นทักท้วงถามมาอยู่ครับว่าเป็นจังได๋ต้นมันครับ ต้นใบสลอดเป็นแนวใดเพิ่นว่านี่ครับ ต้นใบหนอดต้นใบสลอดครับผมนี่ครับแม่นหมดแล้วครับนี่ บ่แม่นแต่ตัวนี้ครับ นี่แม่นเบิดครับ นี่ครับ ต้นใบสลอดใบหนอดบ้านเฮาเนาะครับเอิ้นใบหนอดนี่ครับ นี่ครับเบิ่งชัดๆนะครับพี่น้องนี่ครับ ปลายมันเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ เป็นปลาประเภทปลา ปลาตะเพียนเนาะครับเนาะ ปลาปากปลาตะเพียนกินครับปลาหางแดงปลาอีแจะตะเพียนทองเนาะครับเนาะมันกิน นี่ครับปลาโพ่งปลาบ่า กินครับผม ปลาโพ่งปลาบ่ากินนี่หลายครับผม ปลาสอยตระกูลสอยครับกินเบิดครับเพิ่งครับพี่น้องเบิ่งต้นมันผมจะดึงให้เบิ่ง นี่ครับต้น ต้นเป็นเครือครับพี่น้อง เป็นออกเป็นเครือๆจังได๋หรอกครับยาวๆ นะครับเป็นเครือยาวๆจังได๋หรอกครับจังซี่ นี่ครับ เป็นเครือก็บ่แม่นเป็นต้นก็บ่แม่นจักเป็นจังได บอกบ่ออกกันครับพี่น้องว่าบ่ถือคือกันผมก็ดี นี่ครับ เป็นคล้ายๆครับผม ปลายจะเป็นหยักๆนะครับ ปลายจะออกหยักๆคล้ายๆคือใบบักสุมพอต้นข่อยนะครับพี่น้องนี่นะครับ นี่ครับใบมัน ด้านหลังมันครับด้านหน้าด้านหลังมัน นี่ครับ นี่ครับออกกลมๆพอปลายมาจะหยักๆครับ พืชชนิดนี้มักเกิดนำ ริมแม่น้ำมูลครับผมนี่ครับเป็นแม่น้ำมูลเนาะครับผม หาดแพร่สีลมครับผม วงสะพังเฮา นี่ครับ มักขึ้นริมมูลครับพี่น้อง หรือมูลแย่บุงติดมูลนะครับ บุงติดมูลที่ มีมูลแย่ครับพี่น้อง มูลแย่เข้าไปถึงนี่เกิดครับเห็นหลายนะถ่ายเห็นหลายครับย่ำถ่ายไปตกปลาคอครับ ตีปลาคอตีชะโด เห็นหลายครับที่เป็นมูลแย่ครับ ส่วนมากอยู่กับแม่แม่น้ำมูลริมฝั่งแม่น้ำมูลเฮานี่หลายครับพี่น้อง อ่าพอเบิ่งออกเนาะครับน้องพี่น้อง ต้นสลอด ใบหนอด ใบสลอดนี่นะครับ เบิ่งออกอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับ หลายดีครับพี่น้อง หลายครับ เอา เบิ่งออกอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ ใบหนอดใบสลอดเฮา พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็ถ่ายว่าสิเอาแนวใดมาให้พี่น้องได้รับชมเบิ่ง สวัสดีครับ